ผมบอกเลยว่าถ้าเฮาบ่ได้ตั้งเป้าว่าต้องราคานั่นต้องราคานี่แล้วเฮาเลี้ยงของเฮาให้มันดีให้มันตำตาตำใจคนซื้อผมว่ามันได้ขายแล้วสำคัญคือเฮาชัดเจนต่อกันน้ำเชื่อบักแลนก็จะขาย สี่พัน บักโดก็จะขาย สี่พัน เป็นหยังเสียทักยังขายยังสี่
ครับ
ห้าผู้ยังไหนชอบบักแลนชอบบักโดจังเสียร้อยสามสิบแปดบวกกับโรนโดครับออกมากระดูกโค้งสร้างแข้งขาใหญ่แล้วก็ลำตัวหนาแล้วก็ ท่ายดีขาดีคิงดีเป็นเป็นเจ้าของนะครับ
ศรีสะเกษเนาะ ครับพี่น้องครับ
ครับตัวนี้เป็นของคนศรีสะเกษนะครับ ไม่เบาซื้อฟ้ามือ
ทุ่งเศรษฐี
<laughs> ครับของเป็นบ่มีบ่บ่มีกะบ่มีจุด นี่คือการสั่งลูกควายของเขา ทำไมเสียทักถึงต้องเป็นโรนัลโด
เซฟฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
ครับผมสวัสดีครับเฮียครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ บุตรครับ
ห่วยบ่ได้มาหากันบ่ทันพ่อข้าสมาสิหลงกันไว้เถอะโอ้ยตายพี่น้องครับเมื่อนี้คุณวดมหาเสียศักดิ์นะครับผมอยู่ที่สถานีควายพี่น้องครับอยู่ทางอำเภอบัวไร่
ครับ ครับ
จังหวัดนครราชสีมา
ครับ
นะครับพี่น้องครับผู้ได้กระหูนะครับคันบอกถึงว่าเสียศักดิ์เสียศักดิ์นี่นะครับถือว่าเป็นผู้คักเติบในวงการอีกผู้หนึ่งนะครับพี่น้องครับถือว่าเป็นผู้รักผู้ใหญ่นะครับพี่น้องครับอยู่ในวงการเฮานะครับผมมานานพอสมควรแล้วนะครับ
ครับ
อ้าวมื่อนี้นะครับผมขออนุญาตให้เฮียแนะนำตัวพี่น้องเขาได้หูจักกันค่ะอีกจักเทื่อครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีคู่วุฒิคู่นครับคนเมืองศรีนะครับเมื่อนี้ มายามครับมายามว่าได้ว่าได้พ่อกันสามปีแล้วครับ สามปีว่าได้พ่อกันแต่ว่ากะคือเก่าครับรู้สึกอบอุ่นน้องๆมาหาเมื่อใดกะได้มวนได้หัวเราะได้ยิ้ม แล้วก็เมื่อนี้ก็เลยอยากเว้าอยากส่ง ถึงพี่น้องคนเลี้ยงควายทุกคนนะครับ
อ่าครับ
ว่า ถ้าเขาอ่ะถ้าเขามีความสุขอ่ะ มันก็เลี้ยงได้คือเก่าถามว่าบางคนถามว่าเสียศักดิ์ราคาควายเป็นยังไงราคาง้อเป็นยังไง เสียศักดิ์คือยังได้ขายได้ซื้อคือเก่า ผมบอกเลยว่าถ้าเฮาบ่ได้ตั้งเป้าว่าต้องราคานั่นต้องราคานี่แล้วเฮาเลี้ยงของเฮาให้มันดีให้มันตำตาตำใจคนซื้อผมว่ามันได้ขายแล้วสำคัญคือเฮาชัดเจนต่อกันชัดเจนต่อกันเฮาอย่าเฮาอย่าไปเอาอย่างไหนล่ะเอาตรงๆเนาะพี่น้องอย่าว่าเสียศักดิ์เว้าตรงไหล คือถ้าคนทุกมือเนี่ยมันฉลาดขึ้นกว่าเก่ามันเบิ่งออกว่าผู้ใดเป็นยังไง ถ้าเฮาชัดเจนผมว่าเฮาไปได้
ครับ
แล้วราคาเฮาอย่าไปตั้งเป้าให้คนซื้อเนี่ยมันตั้งเป้า
ครับผม
เขามาเห็นปั๊บเขามัก กะจอยกันไปราคามันไปได้เท่าไหร่ก็แบ่งกันไปเมื่อนี้ขออนุญาตแนะนำพอพันธุ์จักหน่อย
ครับ ครับครับผม
อ้าวนี่คือนี่คือบักแลนฟอร์ดครับเนี่ยตัวเนี้ย
เรคคอร์ด
ครับบักแลนฟอร์ดนี่เป็นเป็นลูกไส้ของโรนัลโดครับ
ครับผม
ตอนนี้อายุได้ สามสิบเอ็ดเดือน จะเข้าสามสิบสองเดือนแล้ว ถือว่าเป็น เป็นพอพันธุ์ ที่ว่าผมคิดว่าผมจะเอามาใส่ในในในฟาร์มแล้วก็ เปิดโอกาสให้พี่น้องได้ผสมนะครับ
ครับ
ผมจะเปิดผสมอยู่ ในราคา สี่พัน บาท
ตัวนี้เห็นว่าครับ
ตัวนี้ครับ
ครับผม
รับประกันหนึ่งท้องครับ
รับประกันหนึ่งทองแนวไหนครับท่าน
รับประกันหนึ่งท้องคือให้ท่านไปผสมได้แบบมาไปกลับ ถ้าบ่ติดมาใหม่ถ้าบ่ติดมาใหม่ยังเสีย
ครับผม
แต่ผมคิดว่าถ้าเฮาจับสัตว์ให้แม่นบ่น่าจะมีปัญหา
ครับ
ผสมในราคา สี่พัน บาทหนึ่งท้อง
เออ
เอาซ้ำนี่แหละครับเอาราคาซ้ำนี่
บัตรในน้ำเชื่อเกษตรกรเฮาแต่ถึงได้บ่ครับผม
น้ำเชื่อก็จะอยู่ในราคา สี่พัน บาทสิบห้าหลอดครับ ในราคาสิบห้าหลอดเฮาถือว่าเฮาเฮาชัดเจนในในในเรื่องในเรื่องพันธุกรรมแล้วก็เรื่องอ่าอ่าจังไหนล่ะพี่น้องการการสื่อสารถึง
ครับผม
ถึงถึงพี่น้องว่าว่าเฮาต้องการแบบนี้ต้องการแบบนี้เราก็ให้ให้พี่น้องไปน้ำเฮาได้
ครับ
แล้วตอนนี้ ฝากฝากบักโรนัลโดครับพอบักแรดฟอร์ดนะครับหรือว่าท่านใดยี่มาผสมบักแรดฟอร์ดก็ได้คือกันนะครับในราคา สี่พัน บาทแล้วก็น้ำเชื่อบักแรดก็จะขาย สี่พัน บักโดก็จะขาย สี่พัน เป็นยังเสียทักยังขายยังสี่
ครับ
ห้าผู้ยังไหนชอบบักแรดชอบบักโดเสีย เอาอย่างละเครื่องหรือว่าคะกันได้ครับผมขึ้นวางสั้น
ครับผม
เอาบักเอาบักโดเจ็ดหลอดเอาบักแรดแปดหลอดยังเสีย
ครับ
ในราคาเดียวกันนะครับ ฝากพี่น้องเกษตรกรติดตามเสียซักแล้วก็ มียังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจี อ่าสื่อสารให้พี่น้องเขาไปในทางโซเชียลนะครับแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงหยังก็ฝากติดตามเบิ้งว่าเบิ้งแล้วถ้าถูกใจก็ฝากโรนโดฝากแรดฟอร์ดน้ำนะครับ
ครับกับว่าถอครับเสียซักครับผมมันไล่เบิงล่ะมันเบิงนี่ก็คือบอกง่ายๆว่าลูก อันโดของเฮานี่นะครับผมก็คือเต็มคอกของเฮาเลยนะครับบัตรที่นี่ก็คือมีราคาแบ่งทุกตัวแล้วเนาะเฮียเนาะ
ครับ
นะครับผมบัตรที่ที่สำคัญนะครับพี่น้องก็คือควายดำนี่สามารถออกลูกมาเผือกเลย แต่โรนัลโดนี่คือให้ลูกเผือกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แมนครับ
อยู่ในคอกของเฮา
ฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับ
แม่นครับ
ที่ว่าจิมาผสมบักแรดฟอร์ดนะครับเดือนพฤศจิกาทักหาเสียศักดิ์โทรหาเสียศักดิ์ก่อนได้นะครับ
ได้ที่เบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเจ็ดหก
แปดเจ็ดหก
เก้าห้าเจ็ดศูนย์นะครับ
เก้าห้าเจ็ดศูนย์นี่คือเบอร์ส่วนตัว
ในราคาสี่พัน บาทนะครับ
สี่พัน บาทครับผม
ครับพามาเบิ่งลูกบักโรนัลโดนะครับ
ถ้าพี่น้องเขาอยาก ครับผมอ่ะ
ผลงานแต่ละตัว ที่ที่ผมได้ได้ขายแล้วก็ติดติดมัดจำกับพี่น้อง ที่เห็นว่าช่วงนี้คนที่ติดตามเสียศักดิ์ที่เห็นว่า สองสาม เดือนมานี่ ได้ขายเกือบทุกตัว และได้ขายจนหมดคอกก็ว่าได้ครับ จากการผสมพอพันธุ์ตัวเองครับโรนัลโดนะครับก็หยิพามาเบิ่งตัวหนึ่งครับ อ่าเจ้าคุณย่าครับเจ้าคุณย่าตอนนี้อายุหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนน้อยๆครับหนึ่งเดือนน้อยๆแม่นเผือกน้อยตัวนี้ครับ
เผือกน้อยตัวนี้นี่มันบ่ครับ ตัวนี้เกิดจากแม่สูงหลายปานใดครับเนี่ย
ตัวนี้เกิดจากแม่สูงร้อยสามสิบแปดครับ
ครับผม
แม่ร้อยสามสิบแปดบวกกับโรนัลโดครับออกมากระดูกโค้งสร้างแข้งขาใหญ่แล้วก็ลำตัวหนาแล้วก็ ท้ายดีขาดีคิงดีควายน้อยถ้ามันออกมาแล้วมันมันมีลักษณะที่ว่า ต้องตาต้องใจเขาเขาก็จะทักมาหาเขาเองเขาบ่จำเป็นที่ต้องไป ไปบอกขายหรือว่าไปยางหาถามขายเขานั่งขายอยู่บ้านเขานี่แหละ เขาลงบ่อยๆลงให้เขาเห็นแล้วก็ให้มีคนติดตามเขาแล้วก็สร้างผลงานออกมาให้มันถือตาถือใจคนอย่างควายน้อยตัวนี้บักคุณย่าครับชื่อว่าบักคุณย่าตัวนี้ย้ายไปอยู่บุรีรัมย์นะครับ
ครับ
ติดจองแต่ว่าเพิ่นกะขออนุญาตว่าบ่บ่บ่ได้ให้เปิดให้เผยอย่างปันใดเพราะว่าเพิ่นเพิ่นอยากเลี้ยงแบบแบบเอาไปเป็นพอพันธุ์เอาเป็นพอพันธุ์ประจำฟาร์ม
ครับผม ครับ
กะขายไปในราคา สองกว่าๆนะครับสองกว่า
สองขีดกูกลัว
ครับสองขีดกว่าๆครับเอาเอาซ้ำนั่นครับเอาซ้ำนั่นคือเขาเอาแบบว่าให้คนซื้อยิ้มคนขายยิ้มแล้วให้ไปน้ำกันได้สำคัญคือ ให้มาหากัน มาหาเสี่ยศักดิ์เนี่ย
ครับ
อย่าอย่าคิดว่าเสี่ยศักดิ์เบ้าเสียงดังฟังชัดแล้วที่ยาก มาคุยกันจอยกันเอาจนยิ้มทั้งสองฝ่ายล่ะคือยังคู่วุฒิมาหาเสี่ยศักดิ์ก็ได้ยิ้มได้หัวขั้นบ่ได้มาหากันมันกันมันก็ขึ้นฮอดกันนี่ทีละคน
ครับบ่ฮอดบ่ถึงเนาะ
แมนครับมันบ่ฮอดบ่ถึงขั้นที่เบ้าทางโทรศัพท์ แล้วเกิดคุ้ยมันบ่ถือตาถือใจถ้ามาเห็นคุ้ยถือตาถือใจแล้วแต่ราคามันบ่ได้กันเขาก็อ่อนหากันนี่คือแนวทางเสี่ยศักดิ์ครับให้ไปกันได้ทุกคนถือว่าบ่กินข้าวคำเดียว
ครับผม
จังใดก็ฝากเจ้าคุณย่าติดตามเพิ่นไปน้ำแน่ครับฝากซื้อไว้ครับเจ้าคุณย่าอันนี้คือตัวแรกตัวนี้ก็
ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปสำหรับนะครับครับ
ตัวที่ตัวต่อไปก็คือเจ้าโอเว่นนะครับเจ้าโอเว่นนี่ก็เดือนกว่าๆนะครับตอนนี้ก็ย้ายไปประจำการอยู่ที่ถ้าถ้าติดมัดจำแล้วตอนนี้ได้เดือนกว่าๆถ้ายานมแล้วก็
อุ้ย
ก็ที่ไปประจำการอยู่เมืองกาญครับเมืองกาญ
กาญจนบุรี
แมน
ป๊า
เมื่อนั้นไอ้เพิ่นไอ้ไอ้เพิ่นขับ
ด
รถเก๋งมา รถเบนซ์มาผมก็ว่าแต่เพิ่นมาอย่างน้อผู้ใดมาหากูน้อสนุก มาแล้วเพิ่นว่า
เออ
มามาเบิ่งคุ้ยว่าท่าน มาเบิ่งคุ้ยอยากได้อยากได้ไปทำนอทำแนวจักตู่ว่าท่าน
ป๊าด
ตัวผู้
เกิดจากแม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เกิดจากแม่สูงร้อยสามห้าครับ
อุ้ยแบ่งไปหลายปานไหนครับบ้านตัวนี้
ตัวนี้ก็แบ่งไปสองขีดคือเอาครับตามนโยบายเสี่ยศักดิ์ครับ สองขีดก็กลัวครับให้มัน้ไปกันได้ครับ
โอ ย ขนาดแม่ซ้ำนี่แต่ว่าแสดงว่าแม่นี่ส่งลูกคักเป็นบ่ครับนี่
กะลูกนี่ไม่ต้องห่วงพี่น้องเบิ้งเอาครับว่าเป็นยังไงดูกระดูกโครงสร้างดูแข้งดูขาดีพี่ไส้เขาก็เห็นแล้วครับบักปีเตอร์ครับพี่ไส้เขา
โอ้เป็นน้องปีเตอร์
ครับแมนน้องบักปีเตอร์ครับนี่บักโอเว่นครับ นี่บักโอเว่นครับบักโอเว่นน้องบักปีเตอร์ครับ ผู้ใดก็ว่าโอ้ชื่อควายเสี่ยศักดิ์คือเป็นแนวนี้จีเบ้าให้ฟังจักหน่อยคือเสี่ยศักดิ์เป็นคนมักแมนยูครับ
โอ
มักแมนยูก็เล้ยเป็นชื่อนักฟุตบอลเก็บทั้งเบิดนะครับก็ถือว่า
ตายปัญหาคู่วดมักนักมวยที่บ่ได้ซื้อบักตะวันสายบัก
ว้า ก็อย่าไปทั้งนั้นแหละครับ
บักฟ้าสถานเพิ่นบ่
ก็อย่าไปทั้งนั้นแหละครับตัวนี้
<laughs>
ตัวนี้ผมว่าบ่ต้องอธิบายเพราะว่าอย่างไรวะทีพอเขาเห็นพี่ไส้เขาเลี้ยว พี่ไส้เขาชัดเจน ชัดเจนทุกอย่างในเรื่องกระดูกเรื่องโครงสร้างโดยเฉพาะ โรนัลโดเห็นให้เฮาเห็นว่าบ่ได้เรียกแม่บ่ได้เรียกไส้บ่ได้เรียกขนาดแม่ใส่กระซังเอามาเสื่องกูกูสิเฮ็ดให้เบิ้งว่าซั่นบักโดมันบอกครับ กะมื้อนี้เฮาได้เห็นแล้วก็ฝากบักโอเว่นไว้อีกจักตัวครับตอนนี้
ครับผมแสดงว่าผลงานเจ้าโรนัลโดก็คือเป็นประจักษ์ต่อสายตา
กะการันตีด้วยผลงานครับ
ครับผม
เฮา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 บ่ไปเว้าว่าดีบ่ดีแต่ว่าผมอยากให้พี่น้องเบิ่งเอา
อ่ะยังมีอีกตัวต่อไปครับเสี่ยครับ
สำหรับตัวนี้กะ เป็นอ่าเจ้ารุ่นนี้ครับเจ้ารุ่นนี้ครับ
ตัวนี้เกิดจากแม่ดอน
ตัวนี้เกิดจากแม่ดอนแม่ดอนนี่เป็นสายอ่า อ่าอีหยังบักอีหยังฮึตัวที่ว่า ของอันบิ๊ก
แก้วฟ้าบ่ครับ
บิ๊กบิ๊กไอฟาร์มแม่แม่เขา แม่เขาพอพอมันใบยกครับเป็นสายใบยก
อ่า
จำได้ครับเป็นสายใบยกครับแม่แม่แม่เขาเป็นสายใบยกแล้วลูกนี่มาแม่มาผสมกับบักโด ลูกออกมาเป็นบักลูนี่ครับ ตัวนี้ก็ติดมัดจำเรียบร้อยแล้วคู่
ครับผม
ตัวนี้ไปทางกำแพงเพชรครับ น้องนุ่งเพิ่นเบิ้งมือมันขอดปั๊บขอดลุดออกจากตูดมายางต่อแตะต่อแตะเพิ่นก็ทักมาโทรมาเลยว่าไอ้ขอสักเปียงบ่ ผมก็เลยว่าน้องมาเบิ้งซะก่อนเปียง ก็ ที่ให้โอกาสน้องมาเบิ่งก่อนอย่าอย่าอย่าว่าทั้งโทรศัพท์เลย
ครับ
กะน้องมาเบิ่งแล้วถือใจกะมัดจำกันตัวนี้ก็ขายไปใน สองขีดกลางๆครับ กะถือว่า
บอลพ่อใหญ่ศักดิ์เป็นบอลมันสิเป็นตะเสียถือได้บอลมันเป็นปอบพร้อมมาขายดีแท้
เรียบร้อยครับ กะถือว่าให้พี่น้องได้ เอาไปใส่ไปเฮ็ดนอเฮ็ดแนวนะครับ
โอ
ขั้นที่ไทยเบิดทุกตัวนี่โอ้มันมีสิบเอ็ดแม่พันธุ์พุ่นละ
้
เขาถือว่าให้พี่น้องได้ รอยยิ้มจากเข้าไปขั้นมักเสียซักกับเขามาหา
แสดงว่าเขาเห็นพันธุกรรม
แมน
หนึ่งก็คือมักคนสองก็คือมักพันธุกรรมของโรนัลโด
มันต้องมักคุ้ยก่อนอันดับแรก
เจ้าค่อยมักคน
แมน
สร้างคนกับสร้างวัตมาคุ้ยกับมาเอาหลวง
แมนสร้างเสียซักกระซามแต่ขอให้มักคุ้ยเสียซักแมนเบ้าถูกต้องครับมือนี้ครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวต่อไป
อ่ะครับ
ครับสำหรับตัวนี้ เพิ่งเกิดได้ประมาณ ยังไม่ถึงเดือนครับ
ตัวนี้เกิดจากแม่ดำ
เกิดจากแม่ดำแม่
สูงหลายปานใดเฮียแม่เพิ่นนี่
แม่เพิ่นเป็น ลูกบิ๊ก
บิ๊กอุทัยบ่
อ่า บิ๊กอุทัย
ครับผม
บิ๊กอุทัยแล้วที่นี่มาผสมกับบักโด
อ่า
ลูกออกมาเป็นได้เผือก
ได้เผือกเป็นโตโตเถิงอีก
ตัวผู้ครับเพราะว่าผมหลายๆคนว่าเอ้าเป็นยังไงคือได้ตัวผู้แจ๊กี้เลี้ยงคุ้ยพี่น้องเอ้ยสิเว้าจักหน่อยเนาะ ขอเว้าเล่าพูดมาไว้เว้าเล่า ก็ได้แต่ตัวเมีย เสียสักก็เลยบ่พอใจบ่ happy เสียสักก็เลยไปบนหัวหมูเก้าหัว
อ่า
ขอให้ได้ตัวผู้ เพราะว่าผู้ใดเอาเท่านี้มันบ้าบ่เขาอยากได้แต่ตัวเมียมันบ่แม่นคือความคิดเสียสักคือเพราะผมมีโรนโดแล้วผมอยากแบ่งตัวผู้ให้พี่น้องได้เอาไปใส่ เอาไปใส่ตามจังหวัดต่างๆให้เพิ่นได้เอาไปเป็นพอพันธุ์ถ้าพี่น้องมีพอพันธุ์แล้ว มันมันมันสิง่าย แล้วสามารถที่จะตอบโจทย์ให้คนใกล้ๆเพิ่นได้ใส่พันธุกรรมโรนโดไปเรื่อยๆคือเฮาบ่คิดว่าสิหวงพันธุกรรม เราคิดว่าแต่ของมันดีแบ่งพี่น้องไปยังตัวนี้พี่น้อง โทรมาจอง
ครับแบ่งไปอีกแล้ว
แบ่งไปแล้วครับเพิ่นเห็นตั้งแต่มือมือคลอดแต่ว่าเล่าบ่กล้าทักมา
ครับ
เล่าว่าอู้ย่านแพง ผมก็เลยบ่ได้ว่าอีหยัง แต่ว่าเมื่อสองสามมือเล่าทักมาทางทางแชท สวัสดีครับผมก็ว่าสวัสดีแต่ว่าเล่าก็บ่เว้าหยังผมก็เลยว่าน้องมีอะไรไหมเขาก็เลยเขาก็บ่กล้าเว้าเขาคิดว่า เบิ้งเสียซักเลี้ยวย่านทั้งบ้านทั้งคอกมันใหญ่เราย่านราคามันสูงเราสูงบ่ไหว เราคิดว่ามันสิเป็นโล่เป็นหยังแปลงสิ ผมก็เลยถามน้องมีเรื่องอะไรคุยได้ทุกเรื่อง
ครับ
แกก็เลยว่าผมดูพี่ไลฟ์สดอ่าเจ้าเชดโก้ ผมเห็นออกมาแล้วผมชอบผมอยากได้รวมถึงเมียผมก็ชอบถูกใจ ผมแกส่งรูปลูกสาวไม่เบิงผมเป็นคนเห็นแม่ยิ่งแล้วเห็นเด็กหน่อยแม่ยิ่งแล้วเขาเขามีลูกลูกสาวสามคน ลูกเขาก็ชอบคุ้ยเขาก็เลยคิดว่าเพิ่นก็อยากได้ให้ลูกให้เต้าเพิ่น ผมเล่าเหลียวเบิงเล่าแล้วว่าคันเขาจะเปิดแพง เกษตรกรก็จะไปน้ำเขาบ่ไหว ผมก็เลยคิดว่าคันเขาสิแบ่งก็แบ่งเล่าไป เล่ากะรุ่นว่าผมจะเปิดเท่าไหร่ ผมก็เลยบอกเล่าว่าผมเอาสักสามขีดแล้วกัน ครับกะเลยได้แบ่งเล่าซ้ำนั่นเล่าว่าพ่อใจ เล่าบอกว่าบ่ต่อนะครับถูกใจแล้ว แม่นมีบ่มีก็สิหามาให้
โอ้นี่คือคนมักแท้
แมนครับ
คือจังเฮียบอกตอนที่แรกเนาะ
แมนครับ
นะครับสร้างคนกับสร้างให้แต่ว่าถือใจคุ้ย
แมนครับ แมนครับตอนนี้ตัวนี้ก็ติดจองไปอำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะครับโรงเรียนโรนโด
โอ้เอฟซีคู่วุฒิตัวน่ะเนาะ
เช่นเคยครับ ว่าเหลือเลยครับ
<laughs> ครับผม
สำหรับตัวนี้ก็ เป็นตัวเมียครับ เป็นตัวเมีย กะ คนทั้งไหนรู้ครับน่าอยู่ทั้งเดียวกันกับอัน
บอลพี่น้องคู่วุฒิบ่
แมนผมก็คิดว่าคนทั้งเดียวกันก็อันผู้มาไทยมันนี่แหละครับ เป็นเป็นเจ้าของนะครับ
ศรีสะเกษเนาะ ครับพี่น้องครับ
ครับตัวนี้เป็นของคนศรีสะเกษนะครับเฮ้ยเบาซื้อฟ้ามือ
ทุ่งเศรษฐี
<laughs> ครับของป๋าสอครับเจม่านะครับทุ่งเศรษฐีฟาร์มนะครับ เล่ากับเมตตาเสี่ยทักนะครับให้กำลังใจเสี่ยทักมาตลอด
ครับ
ไปประกวดบองไหนเอ้ยเล่าไอ้เล่าไอ้สอกับเจม่ากะให้กำลังใจบักแลนฟอร์ดตลอดผมดีใจนะครับเป็นกันเองนะครับผมขออนุญาตเบ้าจักหน่อยขอฝากทุ่งเศรษฐีฟาร์มแล้วก็ฝากเจ้าช่างเศรษฐีนะครับนี่ก็เป็นพ่อพันธุ์แล้วก็เป็นเจ้าของคุ้ยที่ผม ให้การติดตามเพราะว่าผมชอบนิสัยใจข้อแกแกเป็นคนสายบุญเป็นคนชอบซอยคุณไปประกวดคุ้ยบ่องได้ยังก็ได้บ่มีหยาบ่มีเฟี้ยงบ่มีหยังเล่าเล่าดีหลีครับดีหลี
เออ แมนครับสอง
ดีหลีผมยอมรับเลยครับสองผัวเมียคู่นี้ผมบอกเลยว่าถ้าวงการคุ้ยนะมีของแท้แบบนี้โอ้ผมอยากเลี้ยง
มีจักเศร้าคนเนาะ
แมนผมอยากเลี้ยงแล้วก็อยากเฮ็ดอยากไปหาอยากม่วนใจ อยากม่วนใจมีคนแบบนี้มันม่วนใจแล้วก็ เล่ามักผมเล่าชัดเจนเล่ามามัดจำลูกโรนัลโดตัวนี้ครับในราคาสี่ขีดครับ
ป๊าด
ก็ถือว่าให้กำลังใจน้องนุ่ง
แม่เพิ่นนี่ก็คือเป็นเป็นน้องของอีคำแพง
แม่เพิ่นนั่นถูกต้องครับเพิ่นตามสายเพิ่นมาครับ
แม่นบ่ครับ อืม
อ่าแม่อีตัวนี้คือตอนเนี้ยอยู่กับเจม่าครับแม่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 โพ่ครับ เอามาจาก
โอ้น้องโพ่
ครับเอามาจากอุบลครับ
มาจากพ่อใหญ่ศรี
ครับผมตัวนี้ผมกับไปเอามาตั้งแต่มันได้แปดเก้าเดือนพุ่นละครับ เบ้าไม่คือไม่เนาะครับ
เป็นน้องเป็นน้องแม่น้องโพ่
แม่นครับ
โอ
เป็นลูกเลยครับเป็นลูกแม่โพ่ครับ
้ โอ้เป็นลูกแม่โพ่
แม่นลูกตัวที่สองของไหนนี่ครับ
ครับผม
ถ้าผมจำว่าผิด
บัดเพิ่งกันเลยมาเอาตัวตัวเผือกหน่อยตัวนี้คือเป็นตัวแม่
แมนครับนอแนวบักโดครับเล่ากับมักบักโดน้ำเน่แล้วก็ผมว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือเราอยากให้กำลังใจผมแล้วก็อยากสนับสนุนกันในวงการควายเพราะว่าเพิ่นกะ
ครับ
ซื้อช่วยเหลือทุกคนตลอดเจมาผมก็ดีใจครับวงการควายทำมีกันไปแบบนี้ อาศัยกันครับแลกเปลี่ยนกันตัวนี้เป็นสาวน้อยเทนนิสนะครับ
ครับ
สาวน้อยเทนนิสนี่เป็น ลูกโรนัลโดนะครับตอนนี้อายุได้สิบสองปีครับเอ้ยสิบสองเดือนสิบสองเดือน
ครับผม
อายุสิบสองเดือนเพราะว่าถามว่าทำไมชื่อเทนนิส เพราะว่าอันมันได้แชมป์เทนนิสได้แชมป์เหรียญทองพอดีผมก็เลยตั้งชื่อว่าเทนนิสนะครับ
ครับผม
ผมเป็นคนที่ว่า ชอบสร้างชอบเฮ็ดแล้วก็ชอบให้พี่น้องได้เห็นจากการสร้างตัวนี้ตัวนี้เป็นเผือกเผือกสวยครับเห็นบ่ครับสีสวยขาว แล้วก็เป็นบ่มีบ่บ่มีกะบ่มีจุด นี่คือการสร้างลูกควายของเขา ทำไมเสี่ยศักดิ์ถึงต้องเป็นโรนัลโด เพราะว่าความฝันจริงๆแล้วคือเขาอยากมีมีแม่พันธุ์เผือก สูงร้อยห้าสิบติดคอก แต่ว่าเกิดจากการสร้างของเขา ทำไมจึงสร้าง สร้างเพราะว่าให้พี่น้องคนที่ต้นทุนต่ำเพิ่นมีแม่พันธุ์ราคาเบาๆเพิ่นสามารถที่จะสร้างไปพร้อมกับเฮาได้
ครับ
เพราะว่าถ้าจะให้เพิ่นไปซื้อไส้ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ ผมว่าชาวบ้านเฮ็ดบ่ได้
ครับ
ชาวบ้านเฮ็ดบ่ได้ หลายๆคนเริ่มสงสัยว่า สองสามเดือนมานี่ เห็นโรนัลโดได้ซื้อได้ขายตลอดลูกๆโรนัลโดที่คอกผม ผมบอกเลยว่า กว่าจะมาถึงจุดนี้กว่าจะมาถึงวันนี้เกิดการจากเกิดจากการสั่ง แล้วก็การลงมือทำ เมื่อสามปีที่แล้วครูวุฒิ ได้มาเยี่ยมผม
ครับ
แล้วก็ได้เห็นโรนัลโดตอนนั้นยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับ
ครับผม
ยังเป็นเด็กน้อยยังไม่ได้เซิงครับเพราะว่าน่าจะสองปีตอนนั้น
ครับ
ครับผมไม่ได้เซิงแต่ตอนนี้ผลงานออกมาให้ได้เห็นหลาย
เป็นประจักษ์แล้วเนาะ
เป็นประจักษ์ครับ
สู่สายตาพี่น้องเกษตรกรเฮา
แมนแล้วก็ ผมอยากให้พี่น้องเปิดใจรับเปิดใจรับคำว่าเปิดใจรับคือเฮาติดตามผลงานพ่อพันธุ์แต่ละตัวว่ามันใจลูกเป็นยังไงแล้วผมก็บ่ได้ว่าพ่อพันธุ์ตัวไหนดีบ่ดีผมบอกพี่น้องเลยว่าพ่อพันธุ์ในประเทศไทยนี่ดีทุกโตแล้วเสี่ยศักดิ์ก็ติดตามทุกโตแล้วก็ให้กำลังใจทุกโตอยากให้พี่น้องสร้างไปด้วยกันนะครับสร้างไปด้วยกันแล้วก็ฝากผลงานโรนัลโดแล้วก็ฝากพี่น้องที่ยังบ่ได้ ยังบ่ได้ไปถึงเป้าหมายแล้วยังบ่ได้ถึงจุดหมายอย่าไปท้อครับมันมันบ่มีอย่างที่ว่าสำเร็จมาได้ง่ายๆแต่ว่าเฮาอย่าท้อถ้าเฮารักจริงถ้าเฮามามาด้วยใจรักแล้วก็เลี้ยงที่ต้องการที่จะให้เป็นอาชีพได้ซื้อได้ขาย เฮาต้องตั้งใจและใส่ใจจริงๆแล้วผมบอกเลยว่ามันจะสำเร็จถ้าเฮาตั้งใจ
ครับ
ถ้ามีอย่างข้องใจหรือว่าอยากรู้อยากเห็นอยากได้แนวทางแนวคิดเสี่ยศักดิ์ก็ทักมาได้ครับเสี่ยศักดิ์เปิดกว้าง ที่จะ สนับสนุนพี่น้องที่จะให้แนวทางของเสี่ยศักดิ์เอาไปเฮ็ดไปทำได้กะฝากสาวน้อยเทนนิสที่เกิดจากแม่ สายต่าง แล้วกับพอล้วนโด ล้วนโดสามารถที่จะ
โอ้ย เนี่ย
ครับ
เกิดจากแม่สายตาหัง
ครับ
แต่ว่าลูกออกมาเนี่ยคือดอนบริสุทธิ์เลยเนาะ
ดอนบริสุทธิ์เลยครับ
บ่บ่ไปทางงูลาเลยแม่
แล้วก็เป็นไทยออกมาให้เขาได้เห็นแบบนี้นะครับ
โอ
ก็ถือว่าผม
้ ถือว่าพอพันธุ์ตัวนี้
บอกเลยว่าล้วนโด
น่าสนใจ
ครับล้วนโดตอบโจทย์เกษตรกรได้ครับ
ครับผม
สำหรับคนที่ต้นทุนต่ำ
อ่า
สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ ให้เห็นว่าบ่เรียกไส้บ่เรียกขนาดบ่เรียกสีบ่เรียกสายครับนี่คือ
เข้าผสมตัวละ
รับผสมตัวละ สี่พัน บาท
สี่พัน บาทไปกลับเนาะครับเนาะ
ไปกลับครับรับประกัน
บ่มีโครงการ
รับประกันหนึ่งท้องครับ
ครับผม
แล้วก็น้ำเชื่อก็สิบห้าหลอด สี่พัน นะครับ
ครับผม
เมื่อนี้ขอฝากพี่น้อง สาวน้อยเทนนิสไว้แล้วก็ให้พี่น้องดูเป็นแนวทางชอบก็ติดตาม ถ้ายังบ่ชอบก็ดูไปเรื่อยๆชอบมือใดก็ทักก็โทรมาครับเสี่ยศักดิ์เปิดกว้างสำหรับพี่น้องทุกคน
ครับผมฝากเบอร์โทรไว้นะครับเสี่ยศักดิ์ครับ
เบอร์โทรเสี่ยศักดิ์ครับศูนย์ แปด หนึ่ง
ศูนย์ แปด หนึ่ง
แปด เจ็ด หก
แปด เจ็ด หก
เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์
เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับผมแล้วก็เฟซบุ๊กครับ
เฟซบุ๊กสเตชันเลสครับ
สเตชันเลสนะครับพี่น้องครับเสี่ยศักดิ์เล่นเองครับพี่น้องครับ
ครับผมได้ครับ
ผู้ใด ผ่านไปผ่านมาเนาะเส้นทางระหว่างขอนแก่นไปโคราช
ครับ
นะครับผมแถวแถวบัวไร่เด้อพี่น้องครับแวะเข้ามาได้ครับผมขอบคุณขอบคุณเสียอะไรครับเหตุการณ์ต้อนรับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับผม